สวัสดีครับ พบกับ Computer Room by คุณชายเกาเหลานะครับ วันนี้เราจะมาดูคลิปในเรื่องของการเข้าห้องเรียนนะครับ ซึ่งครั้งนี้จะเป็นในเรื่องของการที่เราใช้ระบบ iOS นะครับ ทั้ง iPad iPhone นะครับ ที่จะเข้าห้องเรียนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ในการเข้าห้องเรียนเนี่ย เราจะต้องเข้าแอปพลิเคชัน Google Classroom นะครับ ให้นักเรียนไปทำการดาวน์โหลดนะครับแอป Google Classroom นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ผมได้ทำการติดตั้งแล้วนะครับ ปกติแล้วเนี่ย พอเราเข้า Google Classroom เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เขาก็จะนำเจ้าตัว Gmail นะครับ ที่เราเคยเข้าใช้งานเนี่ยออกมาให้เราดูเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้งาน Gmail ปกติเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เวลาน้องจะเข้าห้องเรียนนะครับ น้องควรจะต้อง ดูที่ตารางสอนด้วยนะครับ ว่าน้องจะเข้าห้องเรียนอะไร เช่น ผมจะเข้าห้องเรียนคณิตศาสตร์ของครูนรเศรษฐ์นะครับ ซึ่งรหัสก็จะเป็นตัว IHNC I6V นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเข้าดูนะครับ เราก็กดเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะครับ เข้าชั้นเรียน นะครับ เราก็ทำการป้อนรหัสเข้าไปเลย IHNCI 6V พอกดเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะเขียนว่าเกิดข้อผิดพลาดนะครับ โดยที่ปกติแล้วเนี่ย อีเมลที่เราใช้กันนะครับ มันจะเป็นในลักษณะของ Gmail นะครับ ซึ่งทางเรียนไม่อนุญาตให้นำ Gmail ธรรมดานะครับ เข้าชั้นเรียนได้ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำการสลับนะครับ Gmail ที่จะยืนยันเข้าชั้นเรียนใหม่นะครับ โดยการที่ให้น้องนะครับ กดกากบาทก่อนนะครับ มาสลับนะครับ โดยการที่กดรหัสนะครับ ที่เป็นรูปคนด้านขวานะครับ มันจะขึ้นมาเป็นลักษณะของเมนู นะครับ เราควรจะไปเพิ่มบัญชีนะครับ ก็คือนำ Gmail ของทางโรงเรียนนะครับ เพิ่มเขาใส่นะครับ โดยการที่กดเพิ่มบัญชีนะครับ แล้วนำอีเมลของทางโรงเรียนนะครับ ที่เราได้ทำการยืนยันไว้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ @วชิลาลัย.ac.th นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่รหัสที่เราได้ทำการยืนยันลงไปนะครับ ครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการลองเข้าชั้นเรียนนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าชั้นเรียน นะครับเอาเข้าชั้นเรียนของ วิชาของครูกิรตินะครับ ซึ่งจะเป็นรหัส QZXGCTU นักเรียนสามารถที่จะเข้าไปเอา ตารางสอนออนไลน์ได้ในกลุ่ม ของครูประจำชั้นนะครับ ทีนี้เราจะลองมาเข้าชั้นเรียนดูนะครับ เหมือนเดิมครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสชั้นเรียนเข้าไป QZXGCTU นะครับ กดดันนะครับ มันก็จะทำการเข้าชั้นเรียนให้ นะครับ รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ในชั้นในหน้าจอเราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะของห้องเรียนนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณของม.4 นะครับ ทีนี้เดี๋ยว ครูจะสอนในเรื่องของ หน้าจอนะครับ หน้าจอแรกก็คือ stream นะครับ คือหน้าจอที่จะมีงานต่างๆนะครับ ที่คุณครูได้โพสต์ไว้นะครับ หน้าจออีกหน้าจอหนึ่งคืองานของชั้นเรียนนี่ตรงนี้จะเห็นได้ว่า ตั้งแต่เราเรียนมาเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้างครูเขาได้วางเนื้อหาอะไรบ้าง แล้วก็ในเรื่องของผู้คนก็คือเราจะได้รู้ว่า ตอนเนี้ยในห้องเรียนของเราเนี่ยมีเพื่อนร่วมชั้นเรียนกี่คนนะครับ แล้วก็มีใครเป็น ครูที่ คอยสอนเราในรายวิชานี้นะครับ ถ้าเราจะกลับไปหน้าเดิมเพื่อที่จะ เพิ่มเติมรายวิชาอื่น แล้วก็กดตรง เส้น3เส้นนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดไปที่คำว่าชั้นเรียน นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ แอดวิชาเพิ่มวิชาต่างๆให้ครบได้นะครับยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมก็ติดตาม Channel Computer Room by คุณชายเกาเหลาด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ